สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะสอนตัวชี้วัดใหม่เรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมกับการลบนะคะ อ่านักเรียนดูนะคะ ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมกับการลบ อ่าด้วยชื่อเรื่องจะทำให้นักเรียนรู้สึกยากนะอ่ะรู้แค่นั้นพอแล้วกันอ่ะมาดูตัวอย่างนะคะ ดูตัวอย่างก็จะไม่เข้าใจเพราะว่าเขาเขียนคำตอบมาให้เราหมดแล้วนะไปดูจริงๆเลยอ่ะ ดูตัวอย่างก็จะงงค่ะเพราะว่าเขาเขียนมาให้เราหมดแล้วไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนนะอ่ะเรามานับกัน เป็นภาพกังหันนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็คือเก้าตัวนี้นะคะ ก็คือทั้งหมด ทั้งหมดต้องถูกนับก่อนว่ามีอยู่เก้า แล้วก็มาแยกย่อยว่าเป็นกังหันแต่ละสีหรือ แล้วแต่โจทย์นะคะอ่ะข้อนี้เป็นกังหันมีสองสี ก็มาแยกเป็นสีแดงซะห้าเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้าเท่าไหร่คะ สี่อ่าคุณครูเขียนสวยที่สุดในโลกเลยไหมตัวเบ้อเริ่มเลย อ่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาคำตอบจะเอาอะไรเอามาจากไหนนะ ถ้านี่ไงคะนักเรียนเนี่ยเก้า ลบห้าเท่ากับสี่ก็เรียงตัวไปเหมือนที่เคยเรียนไปแล้วชั่วโมงที่แล้ว พอนี้ คำตอบ อันนี้ห้า ก็แสดงว่าตัวนี้ที่หายไปก็คือสี่ นี่ไงคะอ้าวดูนะคะครูจะใช้สีม่วงช่วย เก้าตัวแรกนี้เหมือนกัน ห้าตัวนี้เหมือนกัน เพราะนั้นตัวที่ หายไป <laughs> ก็คือเลขสี่สีเขียวเห็นไหมคะอ้าวชัดเจนนะคะ อันนี้เรียกว่าความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยนะคะอ่ะข้อแรกอาจจะยังงงๆเล็กน้อยไม่เป็นไร เรื่องอะไรที่ใหม่ก็จะต้องใช้เวลาในการให้หัวสมองมันศึกษาแป๊บหนึ่งนะคะ เอาล่ะ ไปดูนับลูกโป่งกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่าเจ็ดลูก นี่นะคะอ่าเจ็ด เปลี่ยนสีดีกว่ามองไม่เห็นเลยอ่าเจ็ดอ่า เสร็จแล้วถูกแบ่งออกเป็นสองสีอ่า อ่าแล้วแต่โจทย์จะกำหนดมานะจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่เขาเหอะนะอ่ะถูกแบ่งเป็นสีสีอะไรคะนี่ไงคะ สีฟ้าเป็นสีนี่ เราต้องหาจับคู่ให้มันถูกนะ ว่าเออมันสีมันก็ต้องลูกโป่งสีก็ต้องไปจับคู่กับ เลขสี่เพราะฉะนั้นก็จะเหลือสีชมพูเนี่ยกี่ลูกล่ะ ก็เหลือสามนับได้เลยเนี่ยหนึ่งสองสามก็ใส่สาม คราวนี้บรรทัดต่อไปเป็นไงคะ ก็เจ็ด เนี่ยเจ็ด เขาลบอะไร เขาลบสี่ แล้วก็มาดูนี่ก็ได้ค่ะ คุณครูบอกแล้วคณิตทำได้หลายวิธีนะคะ อ่ะ เขาลบสี่ เพราะนั้นก็เหลืออันนี้ สาม ก็ใส่สามค่ะ อ่า อันนี้เป็นวิธีการสอนวิธีที่สองของครูนะ คราวนี้คุณครูจะใช้เส้นปะ อ่า นักเรียนดูนะ เจ็ด เหมือนเดิมครูไม่อธิบายแล้วนะ เพราะมีทั้งหมดเจ็ดลูก แล้วไปดูคำตอบสุดท้าย คำตอบสุดท้ายเขาเหลืออันนี้ไว้ นี่ ใช่เปล่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเอามาตอบก็คือนี่คู่วงกลมเยอะแยะเลย ก็คือเลขสาม อ่า เขียนด้วยโหมดนี้ไม่ได้ อ่า โอเคนะคะ นะ เจ็ดลบสี่ได้สาม เจ็ดลบสามได้สี่ ไม่เชื่อลองยกนิ้วขึ้นมาก็ได้ค่ะ เจ็ดนิ้ว นะ แล้วก็ลดลงไปสี่นิ้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะเหลือสามนิ้วค่ะ ผู้ปกครองลองช่วยคุณครูนิดนึงนะคะ ให้ลูกยกนิ้วมาเจ็ดนิ้ว แล้วลบไปสามนิ้วค่ะ ลด ลดเข้าไปในมือค่ะ หนึ่ง สอง สาม ก็เหลือสี่นะคะ อ่า โอเค อ้าว ย้อนไปใช้นิ้วมือกันหน่อย อ่า เมื่อกี้คุณครูใจร้อนไปนิดนึง อ่า ยกนิ้วขึ้นมาเก้านิ้วค่ะ อ่า หมายถึงอันนี้นะคะ นี่ ทวน ทวน ทวนลีลามือใช้นิ้วก่อน ยกนิ้วขึ้นมาเก้านิ้วค่ะ ยกมือขึ้นมาสองมือ แล้วหดนิ้วเข้าไปนิ้วหนึ่งก็จะเป็นเก้านิ้วใช่ไหมคะ แล้วก็ลบห้าค่ะ หดไปมือหนึ่งเลย ก็จะเหลือสี่นิ้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ส่วนอันหลังนี้ เอ๋ไหม ก่อนครูทันสมัย ยกมาเก้านิ้ว ก็ยกมาสองมือแล้วหดไปนิ้วหนึ่งค่ะ แล้วก็ลดมือที่มีสี่นิ้วไปค่ะ ข้างที่มันหดไปแล้วนิ้ว ก็จะเหลืออีกมือหนึ่งห้านิ้วถูกไหมคะ เอาล่ะผ่านนะ คุณครูบอกผู้ปกครองแล้ว ถ้าผู้ปกครองสอนหลากหลายวิธีแบบนี้ ลูกจะเกิดจินตนาการแล้วจะเก่งคณิตศาสตร์นะคะ ถ้าให้ลูกลอกอย่างเดียว จินตนาการไม่เกิด ความรู้ไม่เกิด เจอครูเมื่อไหร่สอบเนี่ย ก็จะไม่ผ่านตามลำดับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีกุหลาบห้าดอก น่าเกลียดที่สุดเลยกุหลาบเหลืองเนี่ย อ่ะ ห้าดอก พอดีผมไม่ชอบสีเหลืองนะจ๊ะ อ้าว ห้าดอก เสร็จแล้วมีกุหลาบแดงหนึ่งดอก นี่ไง กุหลาบแดงก็ถูกไปเป็นหมายเลขหนึ่งนี่ เพราะฉะนั้นรู้ทันทีโดยสัญชาตญาณว่า โอ้ เขาแยกสีแดงกับสีเหลืองก็จะเป็นเหลืองสี่ สี่ดอก อ่าฮะ โอเคนะคะ หลังจากนั้นไปดูค่ะ ห้า ห้าก็ตัวนี้ค่ะ เขาลบอะไร เขาลบหนึ่งก็ตัวนี้ ก็ต้องเป็นตัวสี่นี่ค่ะ มันจะวนไปวนกลับไปหาสิ่งที่ได้ทำไปแล้วนะคะ ไม่มีอะไรใหม่ค่ะ เพียงแต่เขาให้เราเปลี่ยนปรับความคิดอ่ะ ต่อไปนะคะ ห้า ก็คือกุหลาบทั้งหมดเนี่ยค่ะนักเรียนจ้ะ ห้าดอก เรานับกันไปแล้วนะ ข้างต้นเนี่ย ห้าดอก อ่า ห้าดอก เสร็จแล้วคำตอบเขาบอกว่าเขาเลือกที่จะเลือกสีแดงว่าเท่ากับหนึ่ง แปลว่าเลือกสีแดงไปแล้ว เป็นหนึ่งตัวนี้ แสดงว่าไอ้ตัวที่ให้เราหาก็คือจะต้องเป็นสีเหลืองก็จะเป็นสี่ค่ะ ใช่ไหมคะ ลองยกนิ้วขึ้นมาจ้ะ มือเดียวนะคะ มือเดียวพอ เพราะว่าห้านิ้ว อ่ะ ห้าลบหนึ่งก็หดไปนิ้วหนึ่งค่ะ ก็เหลือสี่นิ้วใช่ไหมคะ เอาละ ยก ยกมือค่ะ มือใหม่หรือจะมือเดิมก็ได้ เมื่อกี้เสร็จไปแล้ว อีกอันหนึ่งก็เป็นห้านิ้วค่ะ แล้วลบออกไปสี่ หดนิ้วเข้าไปทีละนิ้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เหลือนิ้วเดียว ก็คือหนึ่งนี่นะคะ เอาล่ะ คุณครูสอนให้หลากหลายวิธีนะคะ เอาล่ะ หน้านี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดี อ่า หน้าต่อไปไม่มีรูปให้เรานะ คณิตศาสตร์เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จากมีรูปก็จะค่อยๆหายไป เพื่อให้เราได้ใช้นิ้วมือให้เป็นประโยชน์นั่นเองนะคะ ไม่ต้องดูอะไรเยอะนักเรียน ถ้าดูเยอะแล้วมันสับสนอย่าไปดูเยอะ เคล็ดลับการเรียนคณิตอะไรไม่เกี่ยวไม่ต้องดูอะ ครู ครู ครูสอนอย่างนั้นจริงๆนะคะ อะไรไม่เกี่ยวไม่ต้องดู ดูไปแล้วพร่ำเพรื่อและงงค่ะ อ่า เพราะวัยนักเรียนยังไม่สามารถดูอะไรที่สับสนอลหม่านได้นะ เพราะว่านักเรียนยังแยกมิติไม่ได้ มิติคือความสำคัญของสายตาของมือของอะไรหลายอย่าง อ่ะ เรียนดู ดูอย่างนี้ อ่ะ ฟังคุณครูนะ ไอ้ลูกกลมๆข้างบนเนี่ย เขาให้มากระช่างมันก่อน ไม่สน อ้าว เชื่อครูนะ ถ้าอยากเก่ง เพราะว่าครูทำการพิสูจน์มาแล้วกับพี่ปหนึ่งรุ่นที่แล้ว ยิ่งบอกหลายอย่างยิ่งสับสนนะ สี่ลบหนึ่ง ยกนิ้วขึ้นมาสี่นิ้วค่ะ เด้งออกมาทีละนิ้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ กำหมัดค่ะ กำหมัด เหมือนจะต่อยลมนะคะ แล้วเด้งนิ้วออกมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ คือสี่ตัวนี้นะคะ ลบออกไปหนึ่งค่ะ หดนิ้วเข้าไปหนึ่งค่ะ เหลือสาม ถูกไหมคะ เสร็จแล้วคุณครูจะโยงให้เห็นค่ะ ว่าสัมพันธ์กับรูปกลมยังไง นี่ค่ะ สี่ ถูกหักออกไปหนึ่งนี้ เพราะฉะนั้นคำตอบจะเป็นลูกสีเหลืองนี่ ที่เอามาตอบ ถูกไหมคะ โอเคค่ะ ผ่านนะจ๊ะ อ่า คุณครูจะเปลี่ยนสีปากกานะ สีเหลืองมองยากมากเลย เห็นไหมคะ เขาหลอกเรามาให้เราดูข้อเดียวเอง แล้วเขาไม่บอกอะไรเราต่อแล้วอะ อ้าว มาดูต่อ มาดูต่อ ห้าตัวนี้ ถ้าบอกมาเราก็ดูค่ะ ห้า ลบสาม คือสามตัวนี้ เพราะนั้นคำตอบก็จะเหลืออะไรคะ ห้า กับสามตัวนี้ใช้ไปแล้ว ก็เหลืออะไรเนี่ย เหลือเลขสอง ก็เอาสองมาตอบค่ะ แต่ต่อจากนี้ไปมันจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะคะนักเรียน เป็นธรรมชาตินะคะในการเรียนรู้อะไรมันก็ต้องท้าทายความสามารถ ทำง่ายเหมือนเดิมก็คงไม่พัฒนาสมองนะคะ เห็นไหมคะ เขาไม่บอกอะไรเรามาเนี่ย แล้วเราจะใช้วิธีการดูแบบนั้นได้หรอ ไม่ได้ ต้องใช้วิธีการของครูนะคะ เอาค่ะ นิ้วมือ อ่า เตรียม เตรียมมือใครมือมันนะ ต้องเอามือพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานะมือเรา มือหนึ่งมีห้านิ้ว เมื่อวานคุณครูบอกไปแล้ว ห้านิ้ว กางไว้เลย กางแบบจะตบอะค่ะ จะตบยุงกางไว้เลย อ่า ห้านิ้วมือไหนก็ได้ และอีกมือหนึ่งกำไว้ค่ะ เหมือนจะต่อยยุงค่ะ แล้วเด้งออกมาสองนิ้วค่ะ ห้า หก เจ็ด นิ้วไหนก็ได้นะคะ อีกมือหนึ่งอ่ะ สองนิ้ว แล้วลดนิ้วลงไปนิ้วหนึ่งค่ะ อีกมือ มือไหนก็แล้วแต่นักเรียนจะลดนะคะ แต่เขานิยมลดมือที่น้อยกว่า ก็ลดมือที่น้อยกว่าก็คือข้างที่เต็มเก็บมันไว้อย่างเดิม ก็เหลือหกใช่ไหมคะ อ่า ก็ใส่หกค่ะ ข้างล่างเติมหก ข้างบนก็เติมหกค่ะ เพราะว่าที่มาตัวเลขเดียวกัน เหมือนเดิมค่ะนักเรียน ยกนิ้วขึ้นมาแปดนิ้ว แปดนิ้ว มือหนึ่งมีห้านิ้วใช่ไหมคะ อีกมือหนึ่งกำหมัดไว้ค่ะ แล้วเด้งนิ้วออกมาสามนิ้วค่ะ ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด แล้วเขาสั่งให้เราลบเท่าไหร่คะเนี่ย ดูโจทย์นะ ไม่ใช่ครูสั่งนะ โจทย์สั่งนะ โจทย์สั่งให้เราลบสี่ เราหดนิ้วเข้าไปสี่นิ้วค่ะ เอ่อ คุณครูจะหดนิ้วมือที่น้อยกว่านะคะ ครูก็หดเข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เหลือสี่นิ้วค่ะ มีนักเรียนบอกครูว่าครูขาหนูหดนิ้วยืดนิ้วไม่ได้ หนูทำไม่ได้ต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ เพราะว่าถ้าหนูใช้นิ้วไม่สะดวกไม่คล่อง เดี๋ยวหนูจะเรียนวิชาหน้าต่อไปจะยิ่งยากขึ้นนะ เพราะว่ามันใช้นิ้วมากมายเลยนะ กับในจังในใจอะไรอีกหลายอย่างเลยนะคะ อ้าว คราวนี้ มีคนถามครูนะ มีคนถามครู มีเด็กน้อยถามครู เมื่อครั้งที่แล้วเขาถามครูว่าครูคะหนูนับนิ้วไม่ได้ครูครับ ผมนับนิ้วไม่ได้เวลาผมอยู่คนเดียว เอานับนิ้วไม่ได้มาดูนี่ เจ็ดใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่นะคะ คุณครูสุนารีทำให้ตามที่นักเรียนร้องขอเลยนะคะ เสร็จแล้วเป็นยังไงคะ ถูกลบไปนี่ โจทย์นี่ เจ็ด คุณครูขีดไปเจ็ดแล้วนะ นี่ เสร็จแล้วเขาบอกว่าลบด้วยหนึ่งอ่ะ คุณครูขีดออกไปหนึ่ง นับที่คุณครูยังไม่ขีดค่ะ ครูเปลี่ยนสีนับด้วยสีเหลืองนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็ได้หกนี่ค่ะ ไม่ว่าจะทำวิธีไหนคำตอบต้องเหมือนกันนะคะ ถ้าทำถูก อ่ะ แปดค่ะ แปดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถูกลบออกไปสี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่เอาแล้วนะ สีชมพูไม่เอาแล้ว ไปนับที่เหลือกันค่ะ แต่สีชมพูเนี่ยคือไม่เอาแล้วนะ คือสีนี้ เอาไปแล้วนะ อ่ะ ก็นับที่เหลือค่ะ หนึ่ง สอง อ่ะ เปลี่ยนสีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ได้สี่คำตอบนี้ค่ะ โอเคนะคะนักเรียน แต่ถ้าผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆ ขอความร่วมมือใช้มือนะคะ ยิ่งใช้มือคล่องเท่าไหร่จะเกิดผลดีกับลูกท่านมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เพราะเวลาชีวิตจริงออกไปข้างนอกเนี่ยไปหากระดาษกับไปหาปากกาขีดเส้นอยู่ไม่ทันการนะคะ ต้องให้ลูกหักนิ้วลบเพิ่มบวกนะ มันจะเร็วนะ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะคิดในใจได้เองนะ แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งให้เขาคิดนะคะ เพราะเขายังเด็ก ให้เขาเรียนรู้กับครูไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ อ่ะ สามค่ะ กำหมัดค่ะ แล้วเด้งออกมาสามนิ้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม ก็คือสามตัวนี้นะคะ คือสามตัวนี้ เขาสั่งให้ลบสอง หดเข้าไปสองนิ้วค่ะ หนึ่ง สอง เหลือโผล่นิ้วเดียว ใช่แล้วนะคะ ก็ตอบหนึ่ง มันง่ายก็ง่ายค่ะ อ้าว โอเค เด็กน้อย เด็กน้อยถามครูอีก แล้วถ้าเกิดหนูนับนิ้วไม่เป็น อ้าว นับนิ้วไม่เป็นก็ขีดค่ะ หนึ่ง สอง สาม เขาสั่งให้ลบสอง ตัดทิ้งไปสองค่ะเนี่ย ไม่เอา ก็เหลือหนึ่งเดียวเนี่ย อ่า นะคะ โอเค ครูจะสอนวิธีใช้นิ้วอย่างเดียวแล้วนะ ถ้าเธอใช้ไม่ได้เธอก็ขีดเอานะ เพราะครูสอนมาหลายข้อแล้ว อ่ะ โอเค เก้าลบหก นักเรียนดูนะ มือเราจะมีสองมือ เอาไว้จับถือทำงานทั่วไปเนี่ยมีสิบนิ้ว เอามือไหนก็ได้ค่ะ ห้า แบไว้เลย อีกมือหนึ่งกำหมัดไปก่อนค่ะ ห้าแล้วเด้งนิ้วออกมาค่ะ อีกสี่ ห้าแล้วเด้งนิ้วออกมา นับต่อจากห้าไปค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า ก็เด้งนิ้วอีกมืออีกข้างมาสี่นิ้วนะคะ จะเหมือนไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แล้วเขาสั่งให้เราลบอะไรคะ สั่งให้เราลบหก คุณครูสุนารีหดมือข้างที่ห้าก่อนเลยค่ะ กำไปหายไปแล้วห้า แล้วหดนิ้วที่ไม่ถนัดอีกนิ้วหก ก็เหลือสามนิ้วค่ะ อ่า โอเคนะคะ ข้อต่อไป ฮ่าฮ่า ครูเชื่อว่านักเรียนบอกโอ้สบายมาก เพิ่งเรียนไป สี่ลบศูนย์ มีอยู่สี่ ชูนิ้วขึ้นมาเลย สี่นิ้ว มือเดียวนะ มือหนึ่งมีตั้งห้านิ้ว หดนิ้วเข้าไปนิ้วหนึ่ง แล้วไม่ใช้อะไรเลย ไม่ถูกลบอะไรเลย ก็คงเหลือสี่เหมือนเดิมมาจ้า เสร็จแล้วนะคะ หน้านี้ อ้าว หน้านี้ลืมเติมสามใช่ไหมคะ เมื่อลืมก็เติมค่ะ ลืมได้เติมได้ค่ะ อ้าว ผ่านนะคะ เอาละ จะไปหน้าต่อไปสักทีหนึ่ง เอ๊ะ หรือจะพอดีนะ อ่ะ พอแล้วกันเนาะ เอาตัวชี้วัดเดียวพอ อ่ะ สรุปวันนี้เรียนหน้า แปดสิบสอง นะ แปดสิบสอง คือ แปด กับ สอง แล้วก็ แปดสิบสาม คือ แปด กับ สาม นะคะ เอาละ สำหรับชั่วโมงนี้นะ คุณครูก็จะพักไว้แค่เรื่องเดียวนะคะ คือความสัมพันธ์ของส่วนย่อยนะคะ นักเรียนเข้าใจไม่ต้องไปจำมันหรอกว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะ แค่เข้าใจก็พอแล้วก็ทำได้เองนะคะ และที่สำคัญการฟังครู การดูคลิปที่ครูสอนจะทำให้นักเรียนเข้าใจชัดเจนนะคะ เพราะว่าครูถ่ายทอดให้อย่างละเอียด เหมือนสอนอยู่ที่โรงเรียนเลย เพียงแต่ไม่เห็นหน้าครูแค่นั้นเองนะคะ ไม่เห็นหน้าก็ดีแล้วนะคะ เวลาเจอกันจะได้คิดถึงกันเยอะๆ เอาละแค่นี้นะคะ บ๊ายบายนักเรียน สวัสดีจ้า